แต่ว่าในส่วนของรายละเอียดอื่นๆค่ะท่านผู้ฟัง โดยเฉพาะท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงคมนาคม ท่านพิพัฒน์รัชกิจประการนะคะได้ประชุมคณะกรรมการส่งเสริมวิสาหกิจขนาดกลางและขนาดย่อมครั้งที่ ห้าทับสองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยที่ประชุมมีมติเห็นชอบในหลักการดำเนินมาตรการเร่งด่วนเพื่อช่วยเหลือผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศทั่วไทยเลยนะคะและก็ผู้ประกอบการใน เก้า จังหวัดภาคใต้ที่ได้รับผลกระทบจากอุทกภัยภายใต้มาตรการเฉพาะพื้นที่ตรงจุดเข้าถึงง่ายวงเงินการช่วยเหลืออยู่ที่ สองพันเจ็ดร้อย ล้านบาทดำเนินการในสองมาตรการค่ะก็คือ หนึ่ง สนับสนุนเงินกู้ดอกเบี้ยต่ำให้แก่ผู้ประกอบการ SME ทั่วประเทศเป็นเงิน หนึ่งพันสองร้อย ล้านบาท และ สอง ให้เงินช่วยเหลือส่วนราชการหน่วยงานของรัฐรัฐวิสาหกิจหรือองค์การเอกชนนำไปใช้ตามแผนปฏิบัติการส่งเสริม SME โดยเน้นการช่วยเหลือ SME ใน เก้า จังหวัดภาคใต้ที่ประสบอุทกภัยอีกเป็นวงเงิน หนึ่งพันห้าร้อย ล้านบาท ทั้งนี้ยังได้ปรับลดเงื่อนไขคุณสมบัติของผู้ประกอบการจากเดิมที่ต้องประกอบการ สอง ปีลดเหลือ หก เดือนเพื่อเปิดทางให้ SME รายใหม่สามารถขอรับความช่วยเหลือได้พร้อมทั้งสิทธิ์ในการปลอดชำระเงินต้นเพื่อลดภาระผู้ประกอบการและก็เพิ่มขีดความสามารถในการแข่งขันทันทีอีกทั้งรัฐบาลได้กำหนดสามมาตรการฉุกเฉินเพื่อช่วย SME ทุกกลุ่มให้กลับมาดำเนินกิจการได้เร็วที่สุดค่ะ ไม่ว่าจะเป็นการพักชำระหนี้ หก เดือนถึง หนึ่ง ปี การซ่อมแซมฉุกเฉินเพิ่มสภาพคล่องผ่านแต้มต่อจัดซื้อจัดจ้างภาครัฐ SME ในพื้นที่น้ำท่วมนอกจากนี้กรมการค้าต่างประเทศก็ได้เปิดศูนย์บริการเคลื่อนที่เฉพาะกิจนะคะซึ่งเอ่อเปิดที่ศูนย์ที่ชั้นสามศูนย์การค้าเซ็นทรัลเฟสติวัลหาดใหญ่เวลา สิบโมงเช้าจนถึง หกโมงเย็นตั้งแต่ หก ธันวาคมเป็นต้นมาแล้ววันหยุดราชการก็ไม่เว้นจนกว่าสำนักงานพาณิชย์จังหวัดสงขลาจะกลับมาให้บริการได้ตามปกติเพื่อให้บริการออกหนังสือรับรองถิ่นกำเนิดสินค้าสำหรับผู้ประกอบการในพื้นที่จังหวัดสงขลาให้ดำเนินธุรกิจส่งออกได้ตามปกติซึ่งจะช่วยให้ผู้ประกอบการสามารถฟื้นตัวได้เร็วขึ้นและก็ลดผลกระทบทางเศรษฐกิจด้วยค่ะนี่ก็เป็นอีกการเยียวยาที่นำมาฝากท่านผู้ฟังค่ะ